ขอบสนามหามมาเล่าอัปเดตวงการกีฬาที่ดูแล้วฮาโดยไม่ต้องอ่าน ยังไงก็ลุย ราฟายันนำราชันเน้นเกมบุกแน่นอน ราฟาเอล เบนิเตสเทรนเนอร์ประสบการณ์สูงของเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปน ยืนยันภายใต้การคุมทีมของตนจะนำทัพราชันชุดขาว เน้นการเล่นเกมบุก โดยให้เหตุผลว่าทีมมีผู้เล่นเกมรุกมากมาย ฉะนั้นแผนการเล่นที่ดีที่สุดก็คือการเดินหน้าบุกเต็มกำลัง โดยอดีตนายใหญ่ของนาโปลีและลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามากุมบังเหียนยอดทีมแห่งถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวแทนคาร์โล อันเชลอตติกุนซือชาวอิตาเลียนที่โดนปลดออกจากตำแหน่งเมื่อต้นเดือนนี้ โดยมีรายงานว่าราฟาจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม และเน้นเกมรับ อย่างไรก็ตามกุนซือเลือดสเปนิชยืนยันว่าไม่สนใจการเล่นเกมรับเลย เรามีผู้เล่นเกมบุกตั้งเยอะแยะ ดังนั้นแนวคิดของเราก็คือการเล่นที่เน้นเกมรุก คุณต้องแยกแยะระหว่างการเล่นสมัยใหม่กับการเล่นเป็นระบบ มีหลายคนคิดว่าตำแหน่งของนักเตะในสนามทั้งระบบ สี่ สี่ สอง และ สี่ สาม สาม คือการเล่นสมัยใหม่ บอกเลย ผิด การเล่นสมัยใหม่ของเราจะมีพื้นฐานการเล่นเกมบุกเน้นครองบอลให้มากที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ การเล่นในเกมรุกการส่งผ่านบอลให้เร็วและพยายามที่จะไม่เสียสมดุลระหว่างเกมรับกับเกมรุก เราจะพยายามกำหนดเกมของเราแต่เราต้องสามารถใช้ทางเลือกอื่นได้เมื่อเราจำเป็นต้องใช้ นั่นเป็นเรื่องที่แตกต่างกันระหว่างการเล่นสมัยใหม่ โดยมีหลักพื้นฐานในการเล่นเกมบุกและการเล่นเป็นระบบซึ่งเน้นตำแหน่งการยืนของนักเตะในสนาม ฟังไปฟังมาอาจจะงงก็คงต้องดูผลงานกันตอนเปิดฤดูกาลแล้วกันนะ ขอบสนามเพจกีฬาวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องอ่าน ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ของท่านมีค่าโปรดกดให้พวกเราด้วยนะครับ
Come on and get what you need. Get what you need. All right, and get what you need. Get what you need.